หนูอยากได้คันไหนคะลูก อยากเอาคันไหนคะ อ๋อ โอเคปะ ช้างใจดี ไปนู้น <laughs> อ่ะ อาตินนะลูกเร็ว เอ้า <laughs> เออ เอ้าโหยังกลัวเลย เออ เอาเร็วๆลูกเร็ว
แดงช้างครับผม ซื้อบัตรคนไทยหนึ่งร้อยต่างชาติห้าร้อยครับผม แสดงสองเวลาครับผมสิบโมงครึ่งกับบ่ายโมงครึ่งครับผม
ตื่นเต้น เข้าฟรีหรือเปล่า เข้าฟรีหรือเปล่า
อันนี้คือ
โอ้ไม่ไม่ฟรี
มะพร้าวทะเลนะครับผม
บอก
ว่าเกษียณแล้วหกสิบปีแต่เอกชนไม่ฟรี
หรือมะพร้าวก้นเต่าครับผมเขาเรียก
เอ้าเอก
สามสิบปี
สรุปต้องจ่าย
จ่ายให้
เป็นลูกครับผม
หลอก
อีกเจ็ดปีเป็น
อ่ะ
อีกเจ็ดปีลูกสุก
หลอกให้พามา
บอกว่าเกษียณแล้วฟรีหมดเข้าอะไรฟรีหมด
มีอยู่
เออ
พอ
มีอยู่
แต่ว่า
ถึงเวลาจ่าย
สองต้นครับผมให้เราดูกันหาชมยากมากครับผม
ต้องจ่าย ไม่ยอมไม่ยอมแก่จ้ะ ไอ้นูจริงสวยมาก
กำลังเพาะใหม่สิบกว่าต้นครับ จะพูดกราบไหว้ได้ครับผม
เดี๋ยวเขาจะพาเรามาใช่ปะ
ส่วนซ้ายมือจะเป็นปูฟาร์มครับผมให้มันใหญ่แล้วเราจะจัดสวนใหม่ครับ
สวยมาก โตเลย
สแปรครับผมคล้ายๆสแปร
อาตินชอบไหมคะลูก
หัวมือจะเป็นสวนไม้ดัด
อาลินชอบไหมคะ
บุคคลภายนอกห้ามเข้านะครับนอกจากรถชมวิวพาลูกค้าเข้ามาเท่านั้นครับผม
อืม
เราไม่ให้เดินครับ
อืม เดินไม่ไหว
แต่พวกเราพาคุณเข้ามาได้
จ่ายตังค์แล้วดีหมด ไหนอะคะ ถ้าแบบนั่งรถมานะคะ จะสามารถ
นี่ก็ซ้ายมือก็เขาฤาษีครับผม
จะอยู่ในช่องอาตินอาตินอาลิน Channel
นี่เขาฤาษีไทยนะครับ
Channel
เขาฤาษีไทยเขาเขาฤาษีฝรั่งเศส มีสองแบบ
หนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกนะคะ
นี่เนอร์เซอรี่เชิญชมนะครับผม
โอ้เนอร์เซอรี่ชวนชม สวยมาก
เขาดูกันที่ด่างนะครับผมที่เขาเนี่ย เราดูกันที่ด่าง
โอ้ยรากสวยมาก
หนึ่งปีเขามีดอกครั้งหนึ่งเหมือนกัน นี่สองปีที่เราเพาะ
อันนี้ ไม่ค่อยถูกใจเด็กๆนะคะแต่ถูกใจคุณยายมากเลยค่ะอันนี้
มะพร้าวทะเลนะครับผมที่เราเพาะสองปีถึงจะได้
ถูกใจคุณยาย
อ่านดูได้เลย กว่าจะได้ต้นเท่านี้ครับผม
สับปะรดสี
โอ
อันนี้นาคสีทองนะครับผม
้
เดินทางครับผม
โอ้โห โอ้สวยมาก
มาถึงดอก สับปะรดสีแล้วนะครับผม
โอ้โหเขาพาเราขับเข้ามาด้วยนะ
ราคาเริ่มต้นยี่สิบห้าบาทนะครับ
อ๋อราคาเริ่มต้นยี่สิบห้าบาท
ต้นใหญ่ก็แพงขึ้นไปอีก ต้นเล็กก็ ยี่สิบห้าครับผม ราคาเริ่มต้นของพนักงานเราปั้นเองนะครับผม
โอ้เก่งมากเลยปั้นเองพนักงานปั้น
มีทุกรูปแบบเลยครับ ไม่ใช่พนักงานเรามีไอเดียดีครับผม
งานฝีมือ
ไม่ซื้อไม่ขายนะครับผมโชว์เด็กๆทุกคนครับ พนักงานเขาจะดูแลอย่างดีครับ
แม่นู่นแม่แม่สวยจังเลยนั่นนั่นนั่นที่ขึ้นมาเป็นหัว สวยไหมพี่น้อง
มีแค่ยาวขึ้นเลยครับผม
ถึงไดโนเสาร์แล้วครับลูก
กำลังปั้นโครงการจะปั้นขึ้นมา
โอ้อะไรนะคะ จะถึงไดโนเสาร์แล้วค่ะ
ตอนนี้พันกว่าตัวครับ
เออมันต้องอย่างนี้
ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
<laughs> ต้องแบบนี้
ปั้นสมจริงเลยครับผม
สี่สิบสองสายพันธุ์ โอ้โห
อ่านดูครับผม
ตื่นตาอลังการมาก
หลาย พนักงานเราอ่านได้หมดนะครับ บนโต๊ะเขา จัดใหม่ครับผม นำเข้าจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีเหมือนกันครับ
อืมหินมาจากอำเภอจากจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ไม่ใช่เกิดมาจากธรรมชาตินะครับ ข้างหน้ามีจระเข้ด้วยนะ
อ๋อ อ๋อยุคเดียวอะไรนะไดโนเสาร์
ดอกบัวของเรายาวไปถึงนู่นเลยครับ มีทุกสีเลย
ดอกบัวมีทุกสีเลยแม่นี่ด้านค่ะนี่ดอกบัวมีทุกสีอลินเป็นยังไงคะชอบไหมคะ
มีไฮยีน่านะครับผม
ไฮยีน่าน่ากลัวเวอร์ ระวังมันมางับนะ ระวังมันมางับ
ทางออกของ ลูกค้าอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าเที่ยวเสร็จนะครับผมให้เดินมาทางนี้นะครับผมจะมีรถบริการท่านตลอดเลยครับผม เลี้ยวซ้ายมาเลยครับจะมีป้ายบอกรถชมวิวอยู่ตรงนั้น ถ้าคนหลงทางครับผมมันจะขึ้นสกายบอร์ดเดินอ้อมก็ได้ครับผม เขาบอกว่าโอเคไหมครับเพราะว่า อันนี้ปั้นเองนะครับ
โอเค
แกะสลักเองเลยครับผมหินอ่อน
นี่นะคะ เราพาคุณยายนะคะ กับคุณกูแล้วก็อีใหม่อะค่ะอุ้ยสวยมาก สวยมากค่ะ ไปโชว์ค่ะ อันนี้จะไปอยู่ในอาตินอาลิน Channel ค่ะ อ้วนๆไปไหนมา อุ๋งอุ๋ง
ซื้อนี้มา
โอ้อุ๋งอุ๋งนี่ได้ของเล่นนะ อาตินอาลิน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะลูก กรีนเวิลด์ สวนนงนุชค่ะ สวนสัตว์ที่ไหนคะอาลิน
ตรงนี้
โอ้โห แล้วตรงนี้เรามาดูอะไรกันอยู่คะ
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
โอ้สุดยอด เออ ตัวนี้ในหนังนะ ในหนังมี ใช่ สวยมาก
มันเป็นพันเล็กแล้วแม่
เดี๋ยวอีกยี่สิบปีก็เดี๋ยวพายายเข็นมา ฮะ
แบบนั้น
เข็นมันไม่มาเหรอ เออดีอยู่บ้าน โอ้โห อาลินป้อนลูกอมนั่นแหละมันฟันหักแล้วเห็นไหมคะ กินลูกอมอ่ะ
ร้อยยี่สิบสองสายพันธุ์นะครับ ไปตามความเป็นจริงที่ขุดพบตัวฟอสซิลในโลกนะครับผม แต่สีอาจจะไม่ใช่นะครับ ซ้ายมือเรานะครับจะเป็น สวน จะเป็นศาลานะครับศาลาสีเมืองนะครับ มีหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสมเด็จหลวงพ่อเจริญนะครับอายุกว่าร้อยปีนะครับ สามารถขึ้นสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลและขอโชคขอพรได้นะครับ แล้วขวามือนะครับจะเป็นสวนฝรั่งเศสสอง เป็นสวนฝรั่งเศสหนึ่งนะครับ จำลองมาจากพระราชวังแวร์ซายน์นะครับ ตรงที่ท่านเห็นที่มีชื่อว่าธงมนตานะครับ เอกอัครราชทูตฟูซานนะครับมอบไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ครับส่วนเจดีย์ที่ท่านเห็นนะครับไม่ใช่เจดีย์ที่เก็บกระดูกนะครับ เป็นเจดีย์นะครับ ที่มีทั้งหมดทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับถูกจำลองไว้ที่นี่นะครับ
อืมขนลุกเลย สวยสวยสวย
สวยมาก
สวยมากจริงๆ โอ้ดูขึ้นไปข้างบนอีกดูป้า
นะครับสวนนงนุชนะครับโดยการนำของท่านประธาน ซ้ายมือนะครับจะเป็น มะพร้าวทะเลนะครับ ไปประกบมาฮะ ตอนนี้เราจะเข้าปาล์มโลกนะครับสวนปาล์มโลกนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็น ปาล์มใบพัดสีเงินนะครับที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ที่ว่ามีราคาแพงราคาแพงนี่แหละครับต้นต้นสองสามต้นนี่แหละครับ
อืม นี่ไง นี่แบบ
บอนไซช้อนทองนะครับ
ไม่ได้มาหลานมาดูพายายมากับตามา
นะครับตนาทเวศพันชนิดต่างๆนะครับ ครับเบิร์นเรามีทุกหลายชนิดนะครับ ด้านบนจะเป็นกล้วยไม้นะครับชนิดต่างๆนะครับ เวลาออกดอกจะสวยงามมากเลยนะครับที่แฝงแฝงอยู่
ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่ช่วยเท่าไร ไป โอ้สดนะ สุดยอดสวยมาก